พาดหัวข่าวห้ามขำ คุณแม่ใจร้ายถือไม้ตีพ่อ
ข่าวร้ายคุณยายเดินได้
มาที่ข่าวสลดกันบ้างครับ เด็กชาย สักลายโดนแม่กระทืบนะครับ
มาดูกันเด็กอายุ10 ขวบครับผมสามารถเป่าจรวดไปข้างหน้าครับ
เหตุเกิดที่จังหวัดอุดรนะครับ คุณป้าขายของนะครับ เป็นหนองตรงหลังครับ
ข่าวทรหดครับเพราะว่ากลิ่นตดที่เหม็นสาบครับ
มาที่ข่าวกีฬาครับ เอ็มบัปเป้ตีลังกา วันต่อมาบวชเลย
เกิดเหตุสลดครับผมป้าไปเดินตดใส่ลุงครับ
เป็นเหตุสลดนะครับ หลวงพี่ตดจนเณรหลวงพี่ตดจนเณรตายครับ
มาดูข่าวตายายนะครับสองคนเดินไปหาอะไรเอ่ย
มาดูข่าวร้อนแรงครับ ข่าวเด็กช่างยิงกัน แต่ยังทันกินข้าวมันไก่นะครับ
ผมมาดูกันครับผมที่จังหวัดราชบุรีครับเกิดเหตุอุกอาจครับผมลุงตดดังปากนะครับผมจนติดเกงในครับ
ลั่นนะฮะลำโพงเปิดแล้วดัง
มาดูข่าวน่ารักน่ารักกันบ้างนะครับผม มีหน่วยจิตอาสานะครับ ช่วยเหลือหมาขี้เรื้อนนะครับ
น่ารักน่ารัก